สวัสดีค่ะก็กลับมาช่องรักสุขภาพอีกแล้วนะคะช่องของคนรักสุขภาพค่ะวันนี้เอาเมนูเข้ากล่องถึง4เมนูด้วยกันนะคะสําหรับคนทานคลีนและต้องการลดน้ําหนักลดพุงมาฝากกันเลยนะคะซึ่งนะคะเราสามารถทําเก็บไว้ในตู้เย็นเวลาเราอยากจะทานเราก็เออออกมาทานได้เลยค่ะก่อนไปดูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดซับสไครต์ค่ะเดีวหน้าเดี๋ย ะะโดยที่ไก่ที่กินคีนะจะต้องเป็นไก่ที่ไม่มีหนังอยู่แล้วนะคะแล้วใช้เนื้ออกไก่เท่านั้นนะคะเราจะหั่นนะคะ30นาทีนะแล้วมันหอยแล้วแต่ชอบเลยนะคะนี่นะคะ ไว้นะคะประมาณ15-30นาทีนะคะหลังจากนั้นเอาค่อยเอาไปผัดค่ะหลังจากนั้นเราเตรียมในส่วนของพริกหวานกันนะคะโดยที่เราจะใช้3สีเลยนะคะคือแดงนะคะเหลืองแล้วก็เขียวนะคะเราจะเริ่มกันนะคะเพราะเราใช้ไม่หมดหรอกบางทีนะ ค่ะทีนี้เราจะใส่น้ํามันนะคะโดยที่คนกินทีส่วนมากจะเลือกน้ํามันอยู่2อย่างนะคะก็คือน้ํามันดอกทานตะวันนะคะรวมถึงน้ํามันมะกอกนะใส่ประมาณหนึ่งช้อนชาหนบนี้นะคะนะคะแล้วเราก็ใส่ในส่วนของเนื้อไก่ที่เราหมักไว้นะคะลงไปค่ะ ุใส่น้ำซุปที่ใส่อะไรก็อร่อยลงไปนะคะ รอจนเนื้อกไก่สุกนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะปรุงรสกันค่ะนี่นะคะรอจนเนื้อกไก่สุกเห็นไหมมันจะเริ่มแบบมีอะไรให้ทำอหมรอีกนะเพราะว่าอะไรปะเพราะว่า เขารนะเรียกอะไรนะแล้วใส่เงินกระสุนไหลนะคะแล้วก็เป็นอาหารที่ทำง่ายนะคะอันนี้เราก็ทำเป็นข้อกล่องตะกินที่ทำงานได้นะคะดังนั้นนะคะให้เราใส่ในส่วนของวันวนี้ข้อกล่องของพริกนะคะตัวนั้นงหมดใส่ค่ะ คนให้เท่ากันนะคะปรุงรสนะคะตามชอบเลยนะคะซึ่งการปรุงรสเราก็ต้องใช้นะคะน้ำมันหอยประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะอันนี้กะกะเอาแล้วเดี๋ยวใช้ใวิธีปรุงเอาซีอิ๊วขาวโรโตรเดียงนะคะาวามวานนะคะ เราปรุงรสตามชอบนะคะเพื่อนๆชอบรสแบบไหนก็ปรุงแบบนั้นเลยนะเราถนัดแบบไหนเราก็ปรุงแบบอย่างนั้นอะ่ะเออเพราะว่าทุกคนจะไม่เหมือนกันเดี๋ยวจะมีผมปรุงรถนะคะที่ช่องรักสุขภาพทำนะคะเราก็เดี๋ยวจะมาแชร์สูตรนะคะเอาละค่ะเดี๋ยวเราไปจัดใส่กล่องกันนะคะเพื่อจะเป็นเมนูมื้อเที่ยงกันค่ะ เราก็จะจัดนะคะคู่กบข้าวกล้อง100กรัมนะคะเราต้องชั่งเลยนะถ้าเกิดเราลดน้ำหนักนะคะแล้วเราก็เอาเมนูที่เราทำไว้นะคะใส่ป้ายนะคะแค่นี้เราก็จะได้อาหารกลางวันนะคะที่จะกินนะคะที่ออฟฟิศแบบง่ายๆนะคะเห็นไหมง่ายไหมคะพี่หวานหลากสีเลยนะคะทีนี้ ครั้งนะคะได้ประมาณ 3- 4กล่องนะคะแบบนี้นะคะซึ่งสามารถที่จะทําขายก็ได้นะคะเมนูนี้นะคะหรือบางคนนะคะอาจจะโรยง,งาดําไปน,นิดนึงนะคะเพื่อความแบบมุงม้งมิง้งมุ้งมิ้งในการลดอาหารนะคะเคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งนะคะรองโรยนะคะเปลือมมะนาวลงไปน้เนี้นิดนึงนะคะจะช่วยให้อิ่มท้องนานเร็วขึ้นขั้นตอนแรกให้เราเตรียมกระเทียมก่อนนะคะ เราจะไปเริ่มผัดกันนะคะโดยที่เราจะใช้กระทะเทฟลอนนะคะในการผัดขั้นตอนแรกเราก็ใส่น้ำมันมเลยนะคะซึ่งเราเลือกใช้น้ำมันมะกอกนะคะในการทำคู่กลางนะคะสาเรา็จหลับเมนูขีนะทีนี้นะคะเราก็ใส่แล นั้นค่ะให้ใส่เราใบ,ใบตำลึงที่เตรียมไว้เลยนะคะนี่นะคะใบตำลึงเขาก็าจะคลายน้ำอยู่แล้วนะ,ะให้เราใส่น้ำซุปลงไปนิดนึงให้เราใส่น้ำซุปลงไปนิดหนึ่งนะคะน้ำซุปเราก็ทำเองนะคะ และเดี๋ยวเราจะปรุงรสด,ด้วยนะคะในส่วนนะคะด้วยน้ำมันหอยโคลโซเดียนนะคะแล้วก็น้ำปลานะคะแล้วก็ในส่วนของสารแทนความหวานนิดนึงเราชิมรสตามชอบนะคะตอนนี้ปากเอเ่อเขาเรียกอ,อะไรนะความชอบของของของแต่ละคนนะคะนี่นะคะเดี๋ยวเราจะใส่น้ำปลาเล็กน้อยนั้นนะคะสารแทนความหวานนิดเดียวกอค่ะ หลังจากนั้นเดี๋ยวเราไปจัดจานกันค่ะ,ะเราก็มาเตรียมข้าวกล้องกันนะคะโดยที่เราจะใส่อย่างนี้เรียบร้อยแล้วนะคะหลังจากนั้นนะคะเราก็เอาผัดผักนะคะที่ผัดจากต้ดึงนะคะมาใส่กันนะคะก็ผไข่ต้ด,ดึงนะคะแบบง่ายๆเ,เลยนะคะสามารถทําเป็นเมนูสุขภาพได้นะคะก็เน้นผักเยอะๆนะคะแล้วก็อาจจะมีน้ําพริกแนมนิดๆหน่อยๆนะคะเห็นไหม ค่นี้นะคะเราก็จะได้อาหารสุขภาพง่ายเวลาเราเอาเข้าตู้เย็นนะคะทีนี้เริ่มกั้นตอนแรกกันเลยนะคะให้เราใส่นะคะซีอิ๊วขาวโรสเซเดียมค่ะนุ่มนะคะส่วนนี้จะดีมากๆเพราะนุ่มนะคะจะช่วยไก่นิ่มแล้วก็ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งค่ะน้ำมันหอยโรเซเดียมค่ะและสารแทนความหวานนะคะ น้ำมันงาจะช่วยไก่หอมนะน้ำมันงาค่ะสูตรนี้อร่อยมากนะคะสำหรับคนที่กินครีนนะคะหลังจากนั้นค่ะให้เราเอาไก่นะใส่ลงไปเลยค่ะคลุกเข้าไปนะอันนี้นะคะคลุกอันนี้เข้ากันก่อนนะคะแล้วก็เอาไก่ทั้งหมดนะคะเข้าไป ให้เข้ากันค่ะในลักษณะอย่างนี้นะคะให้มันเข้าเนื้อมากขุดนนะแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปตากแดดก,กันนะคะแช่ในตู้เย็นประมาณครึ่งชั่วโมงกลังจากนั้นค่ะใส่พริกไทยค่ะชอบนะคะเขาต่อค่ะ แค่นี้เราก็จะได้ไก่แดดเดียวนะคะพอไ็นาากแล้วเราก็ปิดล็อกกันเลยแล้วเอาเข้าตู้เย็นค่ะประมาณสามสิบนาทีค่ะนี้เราเริ่มนะคะเอาไปตากกันนะคะมันก็จะได้ลักษณะอย่างนี้นะแช่ยเย็นไว้นนะคะไปตากแดดไว้นะคะแล้วเดี๋ยวเราเอามาทอดกับหม้อทอดไร้น้ํามันกันนะคะเพื่อที่จะไม่กินน้ํามันกันเลยเนาะหมั่นพลิกด้วยนะคะ ช่ำมากเลยนะซึ่งเป็นเมนูที่แบบทำง่ายมากๆที่สำคัญนะคะคือแบบโยคอร์รี่มากเหมาะสำหรับคนลดน้ําหนักนะคะแบบขีนขีนปรุงน้อยที่สุดนะคะได้ความนุ่มนะคะจากนมสดนะคะเพื่อนๆอาจจะใช้นมโรงเรียนก็ได้เนะ เอาอบนะมีหม้อทอดไร้น้ํามันกันนะคะโดยที่เราจะใช้อุณูมิที่ร้อนหนัส40องศานะคะด้านละ10นาทีนะคะเดี๋ยวเราตั้งกันค่ะนี่นะคะแล้วเดี๋ยวเราค่อยลับด้านกันค่ะอันนี้นะคะเห็นไหมคะด้านบนมันจะเกรียมแล้วเนาะแต่ว่าเราต้องการเกรียมนะคะก็พลิกอีกด้าน180องศานะคะน,นี่นะนี่นะคะมันจะแห้งนิดนึงน,นะคะ ร้อยแปดสิบองศานะคะเพื่อนๆก็ใส่อีกประมาณ10นาทีนะคะเอ้ร้อยแปดสิบองศานะคะอีกประมาณ3นาทีนะอีกด้านหนึ่งไม่ต้องการให้มันนั่นมากนะคะเราพลิกกลับเลยค่ะ ถ้าเพื่อนเอนแบบอยากให้ช่ำแบบน้ำมันเลยก็สามารถที่จะอเอาน้ำมันฉีดๆได้นะคะเอาล่ะค่ะเดี๋ยวเราเอาเข้าอีก3นาทีนะคะรอ้อแเดี๋ยวเราออกมาดูกันนะคะ